คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าครับกาสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอำพร ยูทูบ ครับคลิปนี้กะสิมารีวิว ขายครับเป็นรถ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แรง ราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ ครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับ ครับกะก่อนสิเบิงรายละเอียดของรถผมก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิงรายละเอียดของเหลี่ยมกรครับ เป็นรถอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เป็นรถจดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ นี่รายการภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มามาเบิงรายละเอียดของรถกันเลยครับ กะพาท่านผู้ชมเบิงภายในหัวเก๋งก่อนนี่ครับ สภาพเดิมๆรถห้างแท้นะครับเด้อ สภาพเดิมครับรถห้างแท้ครับผม นี่เบิงพื้นก็เป็นพื้นเหล็กครับผมพื้นเหล็กคอกเหล็ก นี่ครับ ครับราคาก็ตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด อำพร ยูทูบ อ่ะ ก็ทายให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับทายที่ เท่าที่สิทายได้นะครับมาเบิ่งภายใน ทางด้านพวงมาลัยทางขวามือนะครับ สภาพเดิมๆขายตามสภาพครับผม เบิ่งยาง ขอบสิบหกนะครับเป็นยางขอบสิบหก ขอบสิบหกทั้งหกเส้นเลยนะครับเด้อ ครับกะมาเบิ่งคัสซี่ครับ ผมก็สิถ่ายคัสซี่ให้ พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สภาพดีคัสซี่สวย คัสซี่เดิมๆนะครับนี่สภาพดีแห้งครับ ตุ๊กตาหูแหนบกับเม็ดย่ำด้วยครับเด้อ พื้นเหล็กคอกเหล็กนะครับความยาวก็อยู่ที่สี่เมตรสามสิบโดยประมาณครับ ก็มาเบิ่งคัสซี่ทางด้านซ้าย นะครับ สภาพเดิมๆนะครับคัสซี่สวย เป็นรถห่างแท้แน่นอนครับ สภาพยางก็ยังดีๆอยู่ครับท่านผู้ชม ผมก็สิพาท่านผู้ชมเบิ่งรายละเอียดรอบๆนอกก่อนเดี๋ยวผมก็สิ ติดเครื่อง ให้ได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันนะครับสภาพเครื่องสิติดเครื่องท่านผู้ชมฟังครับเอามาฟังเสียงเครื่องกันเลยครับผม สตาร์ทติดง่ายครับเครื่องดีแห้งนะครับเด้อท่านผู้ชม ฟังเสียงปั๊มดังปิ้งปิ้งปิ้งเลยครับ เครื่องเสียงเครื่องดังนิ่มแห้งนะ พี่น้องซื้อไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมเครื่องดีครับ เปิดฝาวาล์วให้เบิ้งเลยครับนี่ เกวัดน้ำมันเครื่องเปิดในเบิ้งเลยครับ เสียงเครื่องนิ่มฟิตดีนะครับเด้อเสียงวาล์วเสียงปั๊ม ดังดีครับวิ่งวิ่งเลยครับ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมได้เบิ้งคลิปนี้แล้วคงสิถูกใจบ่หลายกันหน่อยนะครับเนาะได้เบิ้งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อกดติดตามและกดกระดิ่งนำแน่เพื่อจะรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนหน้าจอของท่านผู้ชมได้รับคลิปก่อนหมู่เลยครับครับราคาก็เปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสวัสดีครับ